สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคงทราบเรื่องราวการกอบกู้เอกราชของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือพระเจ้ากรุงธนบุรีมาบ่อยครั้งแล้วนะคะ แต่เรื่องราวชีวิตส่วนพระองค์นั้นกลับไม่เป็นที่ชัดเจนมากนัก ว่าพระองค์มีพระภรรยาและมีพระโอรสธิดากี่พระองค์ และท่านเหล่านั้นมีชะตากรรมอย่างไรหลังการสวรรคตของพระเจ้าตากสิน อีกทั้งเคยมีกรณีการประหารเจ้าจอมจริงหรือไม่ ดังนั้นวันนี้แคทจะมาสรุปข้อมูลทั้งหมดนี้ให้ได้ทราบกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ พระมเหสี พระชายา และเจ้าจอม ในปีพุทธศักราช 2310 หลังกอบกู้เอกราชจากพม่าได้สำเร็จ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้สถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ และเป็นจุดเริ่มต้นของราชวงศ์ธนบุรี อย่างไรก็ตาม ราชวงศ์ธนบุรีเป็นราชวงศ์ที่อายุสั้นที่สุดของไทย คือเพียง 15 ปี และมีพระมหากษัตริย์เพียงหนึ่งพระองค์เท่านั้น ซึ่งทำให้พระเจ้าตากสินมีอีกพระนามหนึ่งว่า สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีค่ะ ทั้งนี้แหล่งข้อมูลต่างๆได้กล่าวถึงพระชายาของพระองค์ไว้แตกต่างกัน บางก็ว่ามีพระภรรยารวมทั้งเจ้าจอมต่างๆประมาณ 11 คน แต่บางก็ว่ามีมากกว่านั้น อย่างไรก็ตาม ข้อมูลที่ตรงกันคือ ในกลุ่มของพระภรรยาเจ้าที่มีพระยศเป็นพระมเหสีจะมีทั้งหมด2พระองค์ ดังนี้นะคะ 1. สมเด็จพระอัครมเหสี กรมหลวงบาทบริจา หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเจ้าคลอกหอกลาง โดยพระนางเป็นพระมเหสีเอก มีพระนามเดิมคือ สอน หรือส่อน โดยนักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่า พระนางได้สมรสกับพระเจ้าตากตั้งแต่ก่อนจะเป็นพระมหากษัตริย์ หรือแม้กระทั่งตั้งแต่เป็นนายศิลป์ก่อนจะได้รับการแต่งตั้งเป็นพระยาตากเสียอีก เนื่องจากพระโอรสองค์โตของพระนางก็คือกรมขุนอินทรพิทักษ์ หรือเจ้าฟ้าจุ้ย มีอายุมากกว่าจะประสูติในสมัยกรุงธนบุรี และยังมีความเป็นไปได้ที่พระองค์จะมีพระโอรสกับพระนางมาก่อนเจ้าฟ้าจุ้ยอีกด้วยค่ะ สำหรับที่มาของกรมหลวงบาทบริจานั้น ไม่เป็นที่ชัดเจนว่ามาจากตระกูลใด แต่คาดว่าไม่ใช่ตระกูลใหญ่ และไม่พบหลักฐานว่ามีความเกี่ยวข้องกับราชวงศ์ฝั่งกรุงศรีอยุธยาแต่อย่างใด โดยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสันนิษฐานว่าสอนน่าจะเป็นบุตรสาวของฮันน้าสาวของศิลป์ซึ่งต่อมาได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นกรมหลวงเทวินทรสุดา และแสดงว่าสอนกับศิลป์นั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน อย่างไรก็ตามมีผู้วิเคราะห์ว่าการที่พระเจ้าตากสมรสกับหญิงสามัญตั้งแต่ก่อนมีตำแหน่งขุนนาง อาจจะทำให้พระองค์เสียโอกาสที่จะได้เสกสมรสกับหญิงในตระกูลสูงในอยุธยา ซึ่งทำให้พระองค์ไม่ค่อยมีที่พึ่ง หรือเส้นสายทางการเมืองในสมัยนั้นมากนักค่ะ กรมหลวงบาทบริจาทรงมีพระโอรสสองพระองค์คือ 1. สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์ ซึ่งเป็นสมเด็จพระมหาอุปราชในสมัยกรุงธนบุรี และเป็นต้นสกุลสินสุขและอินทรโยธิน และ 2. เจ้าฟ้าน้อย ซึ่งไม่มีบุตรธิดา ทั้งนี้หลังการผลัดแผ่นดินโดยสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งต่อมาก็คือ สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 แห่งราชวงศ์จักรี เจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์ก็ถูกจับกุมสำเร็จโทษในช่วงปีพุทธศักราช 2325 ส่วนกรมหลวงบาทบริจาได้มีชีวิตอยู่มาในสมัยรัชกาลที่ 1 แต่ถูกลดขั้นให้เป็นเพียงหม่อมสอน อย่างไรก็ตาม ท่านก็ได้รับการอุปถัมภ์จากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากรมพระเทพสุดาวดี และดำรงชีวิตอยู่ในธนบุรีอย่างเงียบๆไปตลอดชีวิตค่ะ 2. กรมบริจาภักดีศรีสุดารักษ์ หรือเจ้าหญิงฉิม พระราชธิดาของเจ้าพระยานครศรีธรรมราช หรือหนู ซึ่งได้ถวายธิดาองค์นี้เป็นพระสนมของพระเจ้าตาก เนื่องจากพ่ายแพ้สงครามในปีพุทธศักราช 2312 โดยในตอนแรกพระนางมีตำแหน่งเป็นเจ้าจอม และได้นำน้องสาวชื่อว่าเจ้าหญิงปรางติดตามไปด้วย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2319 พระนางได้มีพระประสูติการพระโอรส และได้เลื่อนขั้นเป็นเจ้าจอมมารดาฉิม ตำแหน่งพระสนมเอก ภายหลังได้รับการแต่งตั้งเป็นกรมบริจาภักดีศรีสุดารักษ์ พระมเหสีฝ่ายซ้าย โดยทรงมีพระราชโอรสธิดาด้วยกัน4พระองค์ ได้แก่ 1. เจ้าฟ้าทัศพงศ์ต่อมาถูกถอดพระยศเป็นพระพงษ์นรินทร์และเป็นต้นสกุลพงศิลป์ 2. เจ้าฟ้าทัศภัย ต่อมาถูกถอดพระยศเป็นพระอินทรอัมภัย หรือพระอินทรอภัย ภายหลังทรงถูกสำเร็จโทษในปีพุทธศักราช 2358 โดยพระองค์เป็นบิดาของเจ้าจอมมารดาน้อยในรัชกาลที่ 4 ต้นราชสกุลนพวงศ์และสุประดิษฐ์ค่ะ 3. เจ้าฟ้านเรนทรราชกุมาร ต่อมาถูกถอดพระยศเป็นพระนเรนทรราชา พระองค์ทรงเป็นทัพหลังในการศึกล้อมจับเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ในสมัยรัชกาลที่ 3 โดยทรงคุมทัพหลังเพื่อร่วมศึกกับพระอนุชาต่างมารดาคือเจ้าพระยานครราชสีมา หรือทองอินนราชสีมา ซึ่งเป็นทัพหน้า โดยเจ้าฟ้านเรนทรทรงเป็นกองหนุนของเจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงหเสนี ผู้เป็นพี่ชายของภรรยา ซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่ และเอาชนะศึกมาได้ ทั้งนี้เจ้าฟ้าชายนเรนทรราชกุมารทรงเป็นต้นราชสกุลรุ่งไพโรจน์ค่ะ 4. เจ้าฟ้าปัญจปาปี ต่อมาถูกลดพระยศเป็นหม่อมปัญจปาปี เป็นหม่อมในสมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมขุนอิสรานุรักษ์ ต้นราชสกุลอิสรางกูลนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ไม่มีข้อมูลว่ากรมบริจาภักดีศรีสุดารักษ์นั้น สิ้นพระชนม์เมื่อใดนะคะ อย่างไรก็ตาม นอกจากพระมเหสีสองพระองค์นี้แล้ว พระเจ้ากรุงธนบุรีทรงมีพระชายาอีกหลายพระองค์ ซึ่งมีประวัติที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ 1. เจ้าจอมมารดาชิมใหญ่ หรือสมเด็จพระประถมบรมวงศ์ หรือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าฉิมใหญ่ มีพระนามเดิมว่า หวาน เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 แห่งราชวงศ์จักรี ที่ประสูติแต่สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี ซึ่งเจ้าจอมมารดาฉิมใหญ่ได้ถวายตัวเป็นพระสนมในพระเจ้ากรุงธนบุรี ตั้งแต่สมัยที่พระบิดายังเป็นเจ้าพระยาจักรี หรือเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก โดยพระนางทรงมีพระราชโอรสหนึ่งพระองค์คือ เจ้าฟ้าสุพรรณธุวงศ์หรือเจ้าฟ้าเหม็น แต่ตอนประสูติได้เกิดลางร้าย คือแมงมุมและจิ้งจกตกลงมาตายพร้อมกัน จากนั้นเจ้าจอมมารดาฉิมใหญ่ได้ถึงแก่อนิจกรรมหลังให้ประสูติการเพียง 12 วันเท่านั้น ทั้งนี้หลังการปราบดาภิเษกของรัชกาลที่ 1 ได้ทรงโปรดให้มีการสถาปนาย้อนหลังให้เจ้าจอมมารดาฉิมใหญ่ขึ้นเป็นเจ้าฟ้าฉิมใหญ่ค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 1 เจ้าฟ้าสุพรรณธุวงศ์พระโอรสได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสมเด็จเจ้าฟ้าอภัยธิเบศรกรมขุนกษัตรานุชิต และเปลี่ยนพระนามเป็นธรรมาธิเบศรแต่ทว่าในสมัยรัชกาลที่ 2 หรือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เจ้าฟ้าพระองค์นี้ถูกกล่าวหาว่าคิดวางแผนก่อการกบฏจึงถูกถอดยศเป็นหม่อมเหม็นและถูกสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ที่วัดปทุมคงคาพร้อมพระโอรสทั้ง 6 พระองค์เหลือแต่เหล่าพระธิดาซึ่งต่างก็ถูกถอดพระยศเป็นคุณหรือหม่อม ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดให้ผู้สืบเชื้อสายของหม่อมเหม็นได้รับพระราชทานนามสกุลว่าอภัยกุลค่ะ 2. เจ้าจอมมารดาปลางเป็นพระขนิษฐาในกรมบริจาภักดีศรีสุดารักษ์หรือเจ้าหญิงฉิมซึ่งเป็นพระมเหสีฝ่ายซ้ายตามที่แคทได้เล่าไปก่อนหน้านี้นะคะและด้วยความที่เป็นพระธิดาองค์เล็กของพระเจ้านครศรีธรรมราชพระนางจึงมีพระนามที่เรียกกันภายในว่าทูลกระหม่อมฟ้าหญิงเล็กเจ้าจอมท่านนี้เป็นพระสนมเอกที่มีความโดดเด่นเพราะมีประวัติแปลกประหลาดกล่าวคือหลังจากที่พระบิดายอมสวามิภักดิ์ต่อพระเจ้ากรุงธนบุรีและได้ถวายพระธิดาองค์กลางคือเจ้าหญิงฉิมเป็นพระสนมแล้วนั้นเจ้าหญิงปรางซึ่งเป็นพระขนิษฐาก็เข้าไปอยู่ในวังด้วยแต่คนทั่วไปไม่ทราบว่าเจ้าหญิงปรางเองก็เป็นพระสนมของพระเจ้ากรุงธนบุรีเช่นกันทำให้เจ้าพระยาพิชัยราชาผู้สำเร็จราชการเมืองสวรรคโลกเข้าใจว่าเจ้าหญิงปรางเป็นสาวโสดจึงส่งเถ้าแก่เข้าไปขอมาเป็นภรรยาเมื่อพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงทราบก็พิโรธหนักว่าเจ้าพระยาพิชัยราชาบังอาจจะมาตั้งตัวเป็นเขยคู่กับพระองค์จึงให้ลงพระราชอาญาประหารชีวิตเสียเป็นเหตุให้เจ้าพระยาพิชัยราชานายทหารเอกคู่พระทัยของพระเจ้ากรุงธนบุรีต้องถึงแก่กรรมลงอย่างน่าอนาถแต่แคทขอหมายเหตุไว้นิดนึงนะคะว่าเจ้าพระยาท่านนี้เป็นคนละคนกับพระยาพิชัยดาบหักค่ะในเวลาต่อมาเจ้าอุปราชพัฒน์แห่งเมืองนครไปสงครามได้รับชัยชนะกลับมามีความดีความชอบเป็นอย่างมากเมื่อมาเข้าเฝ้าพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงทราบว่าภรรยาของเจ้าอุปราชพัฒน์คือท่านผู้หญิงนวลหรือชุ่มซึ่งเป็นธิดาองค์โตของเจ้านครศรีธรรมราชได้ถึงแก่อสัญกรรมลงทรงเห็นใจสงสารเจ้าอุปราชพัฒน์จึงโปรดให้พระราชทานเจ้าจอมมารดาปรางซึ่งเป็นน้องสาวท่านผู้หญิงให้ไปเป็นภรรยาแทนโดยทรงทราบตอนหลังว่าเจ้าจอมมารดาปรางตั้งครรภ์ได้2 เดือนแล้วจึงทรงตรัสให้ปล่อยเลยตามเลยเพราะยกให้ไปแล้ว ฝ่ายเจ้าอุปราชพัดเองก็ไม่กล้าขัดด้วยเกรงพระราชอาญา เมื่อรับตัวเจ้าจอมมาแล้วก็ไม่ได้ถือเป็นชายา แต่ได้ยกย่องเป็นท่านผู้หญิง เสมือนเป็นแม่เมืองเพื่อให้เกียรติ และไม่ได้แตะต้องเจ้าหญิงปรางเลยค่ะ ทั้งนี้เจ้าอุปราชพัดและคนทั้งหลายต่างทราบดีว่าพระราชโอรสที่ประสูติภายหลังนั้นเป็นพระราชโอรสลับในสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี และต่อมาได้กลายเป็นเจ้าพระยานครศรีธรรมราช หรือน้อยณนคร และมีบุตรหลานได้เป็นเจ้าพระยานครต่อมาอีกหลายคน ทั้งนี้เจ้าพระยานครน้อยเป็นต้นราชสกุลกรุงธนบุรีที่ใหญ่ที่สุดและแยกออกเป็นหลายสาขา สาขาที่สำคัญที่สุดคือสกุลณนครค่ะ 3. เจ้าจอมมารดาจวนหรือยวน เป็นธิดาของเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช และเป็นพี่น้องต่างมารดากับกรมบริจาภักดีศรีสุดารักษ์และเจ้าจอมมารดาปราง พระนางได้ถวายตัวกับพระเจ้าตากสินและได้ทรงพระครรภ์ในเวลาต่อมา แต่ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น เจ้าพระยานครราชสีมา หรือปิ่นณราชสีมา มีความดีความชอบในการสงครามกับเวียงจันทร์ในปีพุทธศักราช 2321 พระเจ้ากรุงธนบุรีจึงพระราชทานเจ้าจอมมารดาจวนให้เป็นภรรยา แต่เจ้าพระยานครราชสีมาก็ไม่กล้าถือเป็นภรรยา และยกย่องไว้ในอีกฐานะหนึ่งแทน โดยต่อมาเจ้าจอมได้ให้ประสูติพระราชโอรสพระนามว่าทองอินณราชสีมา โดยมีเจ้าพระยานครราชสีมาเป็นบิดาบุญธรรม เมื่อเติบใหญ่คุณทองอินได้สืบทอดตำแหน่งเจ้าพระยานครราชสีมา และถือเป็นพระราชโอรสองค์สุดท้ายในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อีกทั้งยังเป็นแม่ทัพคนสำคัญของไทยในสงครามปราบกบฏเวียงจันทร์และสงครามอานามสยามยุทธค่ะ 4. เจ้าจอมมารดาอัมพันธ์เป็นธิดาเจ้าอุปราชจันทร์อุปราชเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งต่อมามีบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาสุรินทรราชา เจ้าพระยาท่านนี้เคยเป็นข้าหลวงสำเร็จราชการอยู่เมืองถลาง กำกับราชการหัวเมืองทะเลหน้านอก8หัวเมือง โดยท่านมีบรรพบุรุษเป็นพราหมณ์มาจากอินเดีย บิดาของท่านคือเจ้าพระยาชำนาญบริรักษ์หรืออู ผู้มีชื่อเสียงในรัชสมัยแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา ท่านเป็นต้นสกุลจันทโรจน์วงศ์และมีบุตรหลานหลายสาย เช่น บูรณสิริ สิริวัฒนกุล ชัชกุล นอกจากนี้บุตรชายคนหนึ่งของท่านชื่อ เริก ที่ตกค้างอยู่เมืองถลาง ยังได้ภรรยาชื่อพุ่ม ซึ่งเป็นหลานของท้าวเทพกษัตรี และภายหลังนายเริกได้รับราชการเป็นพระยาถลางอีกด้วยค่ะ เจ้าจอมมารดาอัมพันธ์มีพระราชโอรสหนึ่งพระองค์ และพระธิดาหนึ่งพระองค์คือ 1. พระองค์เจ้าชายอรณิกา ซึ่งถูกสำเร็จโทษฐานกบฏในปีพุทธศักราช 2352 ในช่วงรัชกาลที่ 2 พร้อมกับพระอนุชาต่างพระมารดา โดยไม่มีวงสายสืบราชสกุล 2. เจ้าจอมมารดาพระองค์เจ้าสำลีวัน เป็นพระชายาของกรมพระราชวังบวร มหาเสนานุรักษ์ หรือสมเด็จเจ้าฟ้าจุ้ย พระราชโอรสในรัชกาลที่ 1 กับสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี ซึ่งมีพระยศเป็นสมเด็จพระมหาอุปราชวังหน้า ในช่วงรัชกาลที่ 2 เจ้าจอมมารดาสำลีวันมีพระโอรสและพระธิดา กับกรมพระราชวังบวรมหาเสนานุรักษ์ 6 พระองค์ องค์หนึ่งคือ พระองค์เจ้าชายพงศ์อิสเรศ กรมหมื่นกษัตริย์ศรีศักดิเดช ต้นราชสกุลอิสระเสนา อย่างไรก็ตาม เจ้าจอมมารดาพระองค์เจ้าหญิงสำลีวัน ก็ถูกสำเร็จโทษฐานกบฏ พร้อมกับพระเชษฐา และพระอนุชา และเจ้านายหลายพระองค์ในปีพุทธศักราช 2352 ค่ะ 5. เจ้าจอมมารดาทิม ธิดาของเจ้าในกรุงเก่า แต่ไม่ปรากฏพระนาม ส่วนมารดาคือท้าวทรงกันดารทองมอน ซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าทอพุทธเกสี เจ้าเมืองมอญ เจ้าจอมมารดาทิมมีพระราชโอรสหนึ่งพระองค์คือ พระองค์เจ้าอัมพวัน แต่ประวัติไม่ปรากฏรายละเอียด ทราบแต่ว่ามิได้ถูกสำเร็จโทษตามพระราชบิดาในปีพุทธศักราช 2325 หรือในภายหลังแต่ประการใดค่ะ นอกจากเจ้าจอมมารดาทั้ง 5 นี้ ยังปรากฏมีเจ้าจอมอื่นเช่น เจ้าจอมมารดาเงิน แต่ไม่ปรากฏประวัติข้อมูล และมีเจ้าจอมที่ไม่มีทายาทหรือหม่อมอีกอย่างน้อย 4 คน ซึ่งในจำนวนนั้นมีประวัติการถูกพระราชอาญาให้ประหารชีวิต ตามข้อมูลที่แคทจะเล่าต่อไปนะคะ ในส่วนของพระโอรสธิดาของพระเจ้ากรุงธนบุรีนั้น นับรวมทั้งหมดได้ 30 พระองค์ มีพระราชโอรส 21 พระองค์ พระราชธิดา 9 พระองค์ ซึ่งลูกหลานของท่านได้เป็นต้นตระกูลดังๆหลายตระกูล ไม่ว่าจะเป็นสินสุข อินทรโยธิน พงศิน รุ่งไพโรจน์ อิสรางกูล นพวงศ์ สุประดิษฐ์ ศิลานนท์ อิสระเสนา จันทโรจน์วงศ์ ณ นคร ณ ราชสีมา จตุรงคกุล โกมารกุล คชวงศ์ มหานรงค์ อินทรกำแหง อินทโสรส อินทนุชิต เชิญธงชัย เนียมสุริยะ นินนานนท์ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ เมื่อสิ้นรัชสมัยพระเจ้าตากสินแห่งกรุงธนบุรี พระมเหสี พระราชโอรส และพระราชธิดา ต่างถูกถอดจากพระอิสริยยศ กลายเป็นสามัญชน มีเพียงไม่กี่พระองค์เท่านั้นที่ยังคงดำรงยศชั้นเจ้านาย โดยราชวงศ์ฝ่ายชาย คือพระราชโอรส รวมถึงขุนศึกและขุนนางใกล้ชิดส่วนใหญ่จะถูกสำเร็จโทษในช่วงรัชกาลที่ 1 และ 2 ไปเป็นจำนวนมาก ส่วนฝ่ายหญิงบางก็ถูกจองจำ บางก็ไปเป็นหม่อม หรือได้รับอุปถัมภ์จากเจ้านายในแผ่นดินใหม่ค่ะ อย่างไรก็ดี ในฝั่งของเชื้อพระวงศ์พระเจ้าตากสินที่รอดชีวิต และมีผลงานโดดเด่น นอกเหนือจากที่ได้เป็นเจ้าเมือง และร่วมรบในรัชกาลที่ 3 ตามที่แคทได้เล่าไปแล้ว ก็ยังมีด้านอื่นอีกด้วย เช่น พระองค์เจ้าชายหนูแดง ซึ่งหลายตำราไม่ปรากฏนามพระมารดา แต่บางตำรากล่าวว่า พระองค์เป็นพระโอรสในเจ้าจอมมารดาอำพันโดยภายหลังการถอดพระยศ พระองค์เจ้าชายหนูแดงได้รับราชการเป็นแพทย์หลวงประจำพระองค์ของรัชกาลที่ 3 นำบรรดาศักดิ์ใหม่ว่าพระยาบำเรอราชแพทย์ หรือแพทย์หนูแดง บุตรเจ้าตาก ทรงเป็นผู้ที่รัชกาลที่ 3 โปรดให้คิดค้นบัญญัติวิชาชีพนวดแผนโบราณที่วัดโพ และได้จารึกท่านวดต่างๆเอาไว้ที่นั่น จนกลายเป็นต้นตำรับการนวดแผนไทยโบราณมาจวบจนปัจจุบันค่ะ การประหารชีวิตหม่อมฉิมและหม่อมอุบล ในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา ได้ระบุถึงเจ้าจอมสี่ท่าน ได้แก่ เจ้าจอมประทุม นามเดิม เจ้ามิตร เจ้าบุปผา นามเดิม เจ้ากระจาด เจ้าอุบล และเจ้าฉิม ซึ่งล้วนเป็นเจ้าหญิงเชื้อพระวงศ์กรุงเก่า ที่ต้องระหกระเหินออกมาในช่วงที่กรุงศรีอยุธยาแตก สมเด็จพระเจ้าตากสินเห็นว่าเจ้านายฝ่ายหญิงเหล่านี้ขาดที่พึ่งพา จึงรับมาเป็นบาทบริจาริกา โดยทั้งหมดเป็นบุตรหลานของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พระเพทราชา พระเจ้าอุทุมพร หรือพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ นอกจากนี้ยังมีเจ้าจอมที่ไม่ได้มาจากสายเชื้อพระวงศ์กรุงศรีอยุธยาอีกอย่างน้อยสองท่าน คือ สมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอ เจ้าฟ้าทองคำ ซึ่งเป็นพระเจ้าหลานเธอของรัชกาลที่ 1 และอีกท่านหนึ่งคือ หม่อมเสม ซึ่งเคยเป็นหม่อมของกรมหมื่นเทพพิพิธ พระโอรสของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศมาก่อน โดยกรมหมื่นเทพพิพิธนี้ภายหลังถูกสำเร็จโทษในยุคพระเจ้ากรุงธนบุรี และทำให้หม่อมเสม ซึ่งเป็นภรรยา และหม่อมอุบล ซึ่งเป็นบุตรสาวของกรมหมื่น ได้ถูกนำตัวมาถวายเป็นบาทบริจาริกาของพระเจ้ากรุงธนบุรีค่ะ อย่างที่ได้เล่าไปนะคะ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงรับเจ้านายฝ่ายในจากราชสำนักอยุธยามาชุบเลี้ยงเป็นบาทบริจาริกาจำนวน4พระองค์ ได้แก่ หม่อมประทุม หม่อมบุปผา หรือบุษบา หม่อมอุบล และหม่อมฉิม มีบันทึกกล่าวว่า พระเจ้าอยู่หัวทรงเลี้ยงเสมอกันทั้ง4คน แต่หม่อมฉิมและหม่อมอุบล พระธิดาในกรมหมื่นเทพพิพิธนั้น ปรนนิบัติพัดวีพระราชสวามีเป็นอย่างดี จนเป็นที่โปรดปรานเป็นพิเศษ อีกทั้งหม่อมทั้งสองยังรักใคร่เข้ากันได้ดี จึงมักโปรดให้บรรทมคู่ซ้ายขวา แต่ความเป็นที่โปรดปรานนี้กลายเป็นสาเหตุให้เจ้าจอมบาทบริจาริกาท่านอื่นๆ เกิดคิดอิจฉาริษยา และนำไปสู่คดีกล่าวหาทั้งสองเจ้าจอมขึ้น กล่าวคือ ในช่วงที่มีหนูระบาด กัดพระสูตร หรือผ้าม่านในราชสำนัก พระเจ้ากรุงธนบุรีได้โปรดให้มหาดเล็กคนสนิท ซึ่งเป็นฝรั่งชาวโปรตุเกสสองนาย ชื่อว่าชิดภูบาลและชาญภูเบศเข้ามาคอยไล่จับหนูในพระราชฐานและในที่บรรทม ต่อมา หม่อมประทุมได้เพชรทูลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีว่าระหว่างที่มหาดเล็กทั้งสองเข้ามาคอยจับหนูในพระราชฐานนั้นหม่อมชิมและหม่อมอุบลได้แอบลักลอบเป็นชู้กับสองมหาดเล็กดังกล่าวและยังเสริมอีกว่าฝรั่งสองคนนี้ยังเล่นชู้กับนางรำอีก4 คนอีกด้วยในตอนนั้นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงพิโรธอย่างยิ่งเมื่อทรงตรัสถามความหม่อมอุบลได้ทูลปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงแต่พระราชสวามีก็มิทรงรับฟังเมื่อการสอบเค้นหนักหน่วงขึ้นหม่อมชิมจึงน้อยใจและด้วยความเป็นคนปากกล้าจึงกล่าวประชดขึ้นว่ายังจะอยู่เป็นมเหสีขี้ซ้อนรือมาตายตามพ่อเจ้าเถิดเมื่อได้ยินดังนั้นหม่อมอุบลซึ่งในขณะนั้นมีครรภ์อยู่2 เดือนจึงยอมรับคำกล่าวหาตามหม่อมชิมจากนั้นทั้งสองเจ้าจอมก็ได้ถูกสำเร็จโทษด้วยการเฆี่ยนแล้วเอาน้ำเกลือราดแล้วประหารชีวิตด้วยการผ่าอกเอาเกลือทาอีกทั้งยังตัดมือตัดเท้าประจานค่ะหลังเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงไม่สบายพระทัยเป็นอย่างมากทรงตรัสว่าคิดถึงและสงสารหม่อมอุบลที่ต้องถูกประหารทั้งที่มีครรภ์อ่อนและตรัสว่าทรงต้องการจะทำสังหารพระองค์เองตายตามหม่อมอุบลไปอีกทั้งยังทรงดำรัสถามว่าผู้ใดจะตายตามพระองค์ไปบ้างเดือดร้อนไปถึงท้าวทรงกันดารและเตี่ยหม่อมทองจันทร์เจ้านายชั้นสูงในวังที่ต้องรีบนิมนต์พระสงฆ์มาถวายพระพรขอพระเจ้ากรุงธนบุรีไม่ให้ปลิดชีพพระองค์เองอีกทั้งยังได้อธิบายว่าถึงแม้จะทรงสวรรคตตามหม่อมอุบลไปก็มิอาจได้เจอกันในปรโลกทำให้พระเจ้ากรุงธนบุรีทรงกลับมามีสติอีกครั้งและจากนั้นก็ทรงพระราชทานเงินให้แก่ผู้ที่ตอบว่าจะตามเสด็จหากทรงสวรรคตค่ะเหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้วิเคราะห์ว่ามีส่วนหรือแสดงให้เห็นว่าพระสติของพระเจ้ากรุงธนบุรีนั้นไม่เป็นปกติมาตั้งแต่ตอนนั้นและนำไปสู่การล้มล้างราชวงศ์ในที่สุดแต่อย่างไรก็ตามยังมีทฤษฎีอีกมากมายที่นักประวัติศาสตร์ได้วิเคราะห์เอาไว้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ทำให้พระเจ้าตากสินมหาราชต้องถูกสำเร็จโทษและทำให้ราชวงศ์ธนบุรีต้องสิ้นสุดลงในเวลาอันสั้นซึ่งก็ยากจะสรุปว่าข้อมูลไหนจริงหรือเท็จอย่างไรก็ตามสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ยังถือเป็นผู้มีวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่อันทำให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของพม่าอีกทั้งยังปราบปรามหัวเมืองน้อยใหญ่ตลอดรัชกาลซึ่งส่งผลให้บ้านเมืองกลับมาเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งเป็นเหตุให้ในทุกวันนี้พระองค์จึงยังเป็นที่เคารพเชิดชูในวงกว้างอีกทั้งเชื้อสายราชสกุลของพระเจ้ากรุงธนบุรีนั้นก็ยังคงมีอยู่มากมายในปัจจุบันค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะแคทยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังอีกหลายเรื่องเลยนะคะยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ และ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย